เคยสงสัยกันไหมครับว่าโช๊คอัพที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยมันผลิตกันยังไง วันนี้เราพามาชมการผลิตโช๊คอัพสไตล์วัยรุ่นปากีกันนะครับ เริ่มจากการนำท่อกลมมาดัดแปลงทำเป็นกระบอกโช้คและทำหูโช้คด้วยเครื่องเชื่อมนะครับแล้วนำมาตอกใส่กระบอกเชื่อมติดกัน จากนั้นทำการประกอบลูกสูบโช้คนะครับใส่ให้ครบห้ามขาดเลยนะครับขั้นตอนนี้ทำการเติมน้ำมันโช้คซึ่งมีการตวงแบบมาตรฐานนะครับเท่ากันทุกตัวแน่นอนนำกระบอกโช้คมาประกอบใส่ไส้ในและซีลกันรั่วนะครับจากนั้นนะครับนำมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนำไปขัดเก็บรายละเอียดและปัดเงาเข้าสู่กระบวนการชุบโครเมียมนะครับผ่านการจุ่มน้ำยาต่างๆตามกระบวนการเมื่อชุบเสร็จแล้วก็จะเงาแวบอย่างที่เห็นเลยครับ ต่อไปเป็นการอัดบูทหูโช้คนะครับ และประกอบแกนโช้คให้เรียบร้อย และแน่นอนโช้คมันขาดสปริงไม่ได้นะครับ เขาทำสปริงโดยการนำเหล็กสปริงมาม้วน มีการเผาความร้อนและชุบน้ำนะครับ เป็นการชุบแข็ง จากนั้นประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันและใส่หูโช้คอีกฝั่งให้เรียบร้อย ก็จะได้โช้คเงาๆสวยๆพร้อมใช้งานกันแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ การทำโช้คมอเตอร์ไซค์สไตล์วัยรุ่นปากีเรามาให้ชมกัน ถ้าใครอยากชมคลิปแบบเต็มๆ หรืออยากดูการผลิตชิ้นส่วนอื่นๆของยานพาหนะ เข้าไปชมกันได้ที่ช่อง Mechanical Skill ได้เลยครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ